นี่ หนูโตแล้วนะทำไมยังดูดนมแม่อยู่ โอ้ยตัวโตกว่าแม่อีกนะคะ ไม่อายเหรอ ไม่อายคนเหรอลูก โตกว่าแม่แล้วเนี่ย โตแล้วยังดูดนมแม่อีกเนี่ย โอ้ย กี่เดือนแล้วหนูกี่เดือนแล้ว ตัวก็โตอ้วนก็อ้วน ไม่อายเขาเหรอ ดูดนมแม่อยู่เลย ฮะ ยังดูดนมแม่อยู่เลย ตัวโตกว่าแม่อีก เด็กติดเต้า เด็กเท่าทารก <laughs>